Test อุปกรณ์นะคะ ตัวนี้เป็น HDMI extender นะคะ ต่อผ่านฮับนะคะ ตัวนี้เป็นตัว TX นะคะ เสียบเข้ากับสาย LAN Cat 6 นะคะของ XLL แล้วก็ HDMI นะคะ ต่อเข้ากับกล่องทีวีดิจิตอลนะคะของ True แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว RX นะคะ เสียบเข้ากับสาย LAN โดยต่อผ่านฮับเหมือนกัน แล้วก็ HDMI ตัวนี้ต่อเข้ากับทีวีนะคะ อันนี้ต่อผ่านฮับนะคะ สาย LAN ใช้คนละเส้นนะ สีเหลืองกับสีขาวนี่นะคะ สายที่ต่อจะเป็น2เส้นนี้นะคะ เข้าที่ตัวสีขาวเนี่ยจะต่อเข้าที่ตัว TX ส่วนสีเหลืองจะต่อเข้ากับตัว RX นะคะ อันนี้ก็ยังต่อเหมือนเดิม อันนี้สีขาวต่อ TX สีเหลืองต่อ RX ที่แจ้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนช่อง ใช้ได้ปกตินะคะ ขอบคุณค่ะ